อันนี้มันพูดได้เลยเหรอพี่
ไม่เป็นไรแค่ส่งสายตาก็รู้กันครับผม
ใช่ชอบทั้งคู่
ชอบทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับ
นะฮะและนอกจากทั้งอาหารแล้วชอบอะไรอีกนะครับคุณเข้ม
ฮะ
ชอบอะไรนะครับ
ชอบอะไรอีกไหมคะเข้ม
อันนี้มันพูดได้เลยเหรอพี่ ใช่ชอบทั้งคู่
ชอบทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับ
นะฮะและนอกจากทั้งอาหารแล้วชอบอะไรอีกนะครับคุณเข้ม
ฮะ
ชอบอะไรนะครับ
ชอบอะไรอีกไหมคะเข้ม
อันนี้มันพูดได้เลยเหรอพี่
ไม่เป็นไรแค่ส่งสายตาก็รู้กันครับผม
ใช่ชอบทั้งคู่
ชอบทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับ
นะฮะและนอกจากทั้งอาหารแล้วชอบอะไรอีกนะครับคุณเข้ม
ฮะ
ชอบอะไรนะครับ
ชอบอะไรอีกไหมคะเข้ม
อันนี้มันพูดได้เลยเหรอพี่
ไม่เป็นไรแค่ส่งสายตาก็รู้กันครับผม
ใช่ชอบทั้งคู่
ชอบทั้งสองอย่างเลย